กองกำลังซุนนีในซีเรียได้ยกกำลังพลไปทำการโจมตีหมู่บ้านชาวดรูซ ในพื้นที่กรุงดามัสกัส
من نص
อิสราเอลได้ออกมาประกาศปกป้องชาวดรูซในซีเรีย พร้อมกับส่งเครื่องบินรบไปทำการสนับสนุน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 30 เมษายน 2025 แหล่งข่าวของเคิร์ดได้รายงานว่า ในช่วงค่ำคืนก่อนหน้านี้และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมารวมทั้งในตอนเช้าของวันนี้ 30 เมษายน 2025 กองกำลังติดอาวุธชาวซุนนี ที่ชื่นชอบความรุนแรง หรือที่เรียกกันว่าหัวรุนแรง ได้ประกาศยกกำลังพลจะไปทำการโจมตีหมู่บ้านชาวดรูซ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงดามัสกัส ประเทศซีเรีย พวกเขาได้ประกาศจากนั้นได้ยกกำลังพลไป โจมตีหมู่บ้านชาวดรูซ ตามการรายงานก็ได้ระบุว่ากองกำลังติดอาวุธซุนนี สังกัดกลุ่มฮายัตเทอร์อัลเชม ที่อยู่ภายใต้รัฐบาลใหม่ของซีเรีย อัลโจลานีได้ยกกำลังพลไปโจมตีหมู่บ้านชาวดรูซ ในเมืองจารามานาและซานายา ทั้งสองเมืองนั้นอยู่ทางตอนใต้ของกรุงดามัสกัส เมืองหลวงของประเทศซีเรีย ก็เป็นเมืองที่อยู่ในเขตดามัสกัสครับ กองกำลังติดอาวุธชาวซุนนีได้ยกกำลังพลไป บุกโจมตีหมู่บ้าน ชาวดรูซ พวกเขาเข้าไปในเมืองซานายา และจารามานา หลังจากนั้นกองกำลังชาวดรูซก็พากันยกกำลังพลออกมาเข้าทำการสกัดกั้น ยกแรกค่ำคืนระหว่างวันที่ 27 และ 28 เมษายน 2025 ฝ่ายกองกำลังซุนนีมีการเสียกำลังพลไปประมาณ 5 นาย จากนั้นการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ในพื้นที่ชนายาและในพื้นที่จารามานา การประทะกันยกที่ 2 ส่งผลให้ กองกำลังฝ่ายซุนนีสังกัดฮายัตทะเรอัลเชม เสียกำลังพลไปประมาณ 11 นาย แหล่งข่าวของเคิร์ดได้รายงานว่า หน่วยที่มีการเสียกำลังพลไป 11 นายนั้น เป็นหน่วยงานความมั่นคงของฮายัตทะเรอัลเชม มีการสู้รบกันในอัชราฟียชนายา นอกเมืองดามัสกัส ในระหว่างนั้นเอง IDF หรือกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลก็ได้มีการ
وهذا الخنزير
ส่งเครื่องบินรบไปทำการ
يفطس
โจมตี
وين تجمع الكلاب.
กลุ่มที่เตรียมการโจมตีหมู่บ้านชาวดรูซในเขตดามัสกัส นายกรัฐมนตรีเบนยามินเนทันยาฮู ของอิสราเอลรวมทั้ง รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล อิสราเอลคันส์ ได้ร่วมแถลงการว่า อิสราเอลจะไม่ปล่อยให้เกิดอันตรายแก่ชาวดรูสในซีเรีย เป็นข้อตกลงระดับลึกต่อพี่น้องชาวดรูสในอิสราเอล ชาวดรูสมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์อันยาวนานต่ออิสราเอล มีรายงานว่าถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองอัสซูเวดี และดามัสกัสนั้นถูกตัดขาด สิ่งนี้ก็ส่งผลกระทบให้กองกำลังชาวดรูสไม่สามารถส่งกำลังพลไปช่วยชาวดรูสในพื้นที่ชานายาได้ มีการสู้รบกันบริเวณถนนที่เชื่อมต่อระหว่าง อันซูวดีและดามัสกัส จุดที่มีรายงานว่าถนนถูกตัดขาดนั้น ตรงนั้นมีรายงานว่าชาวบ้านเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบกัน แม้ว่าชาวบ้านอยากจะออกจากพื้นที่แต่ก็ออกไม่ได้ เนื่องจากถนนถูกตัดขาดจึงทำให้กองกำลังชาวดรูส ในอัสซูเวดา ได้เปิดแนวรบใหม่ในพื้นที่เมืองเบรัก ซึ่งคาดว่าถ้ากองกำลังชาวดรูสสามารถควบคุมเมืองเบรักได้จะช่วยให้สามารถเปิดเส้นทางในการส่งกำลังพลไปช่วยชาวดรูสในพื้นที่ จารามานา ที่อยู่ทางตอนใต้ของกรุงดามัสกัส ก็อยู่ในทาง ตะวันออกเฉียงใต้ของดามัสกัสครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าที่เมืองจารามานาซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวดรูสนั้นกำลังถูกโจมตีโดยกองกำลังของ อัลโจลานี เมื่อวานนี้ 29 เมษายน 2025 มีรายงานว่ารัฐบาลซีเรียภายใต้การนำของอัลโจลานี ได้ส่งกองกำลัง รักษาความมั่นคงภายในซีเรียส่งไป เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์การโจมตีหมู่บ้านชาวดรูส ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกองกำลังรักษาความมั่นคงภายในกับกองกำลังชาวดรูสตามการรายงานว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ในวันนี้ก็กลับกลายเป็นว่ามีการเปิดฉากปะทะกัน และก็ส่งผลให้ กองกำลังรักษาความมั่นคงภายในของซีเรีย เสียกำลังพลไป 11 นาย แหล่งข่าวของเคิร์ดได้รายงานต่อไปว่า หมู่บ้านของชาวดรูซ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงดามัสกัส ถูกโจมตีโดยกลุ่มฮายัตทรูอัลเชมและกองกำลังสังกัดฮายัตทรูอัลเชม ได้ยกกำลังพลเข้าไปและยึดในพื้นที่กลางเมืองจรามานา ในขณะที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวในวันนี้ชาวดรูซในอิสราเอลก็ได้พากันออกมาประท้วงและแสดงสัญลักษณ์สนับสนุนชาวดรูซในซีเรีย คาดว่าชาวดรูซในอิสราเอลที่ได้ออกมาประท้วงในครั้งนี้ก็คงจะเห็นคลิปภาพคำขู่จากกองกำลังซุนนี ที่ได้ออกมาข่มขู่หมู่บ้านชาวดรูซในซีเรีย ซึ่ง สมาชิกกองกำลังนั้นก็ได้ประกาศชัดเจนว่าจะทำการสังหารชาวดรูซ จากนั้นพวกเขาก็ยกกำลังพลเข้าไปโจมตีหมู่บ้านชาวดรูซจริงๆ คลิปภาพนี้ ก็มีการเปิดเผยในสื่อสังคมออนไลน์ครับ ทั้งคำข่มขู่รวมทั้งการยกกำลังพลไปทำการโจมตีหมู่บ้านชาวดรูซจริงๆ ก็ส่งผลให้มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตครับ ดังนั้น ชาวดรูซในอิสราเอลเมื่อเห็นเหตุการณ์แล้ว ก็ได้พากันออกมาประท้วง ในเวลานี้การสู้รบกันในพื้นที่บริเวณถนนอัลซูเวดาและดามัสกัสยังคงดำเนินต่อไป กองกำลังซุนนีสังกัดฮายัตทรูอัลเชม มีความพยายามที่จะสกัดยับยั้งไม่ให้กองกำลังชาวดรูซส่งกำลังพลไปช่วยหมู่บ้านชาวดรูซ และในขณะที่มีการสู้รบกันอยู่นั้นเอง โดรนคามิกาเซ่ ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล ก็ส่งเข้าไปทำการโจมตีเข้าใส่ กลุ่มฮายัตทรูอัลเชม ที่สังกัดรัฐบาลซีเรียที่รอบนอกหมู่บ้านชาวดรูซในจารามานา ตามการรายงานก็ได้บอกว่าสมาชิกของกองกำลังฮายัตทรูอัลเชม มีการเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ และในขณะเดียวกันกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบ เข้าไปทำการโจมตีทางอากาศ เข้าใส่ขบวนรถของกลุ่มฮายัตทรูอัลเชมในเมืองซานายา ตามคำประกาศของเบนยามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอล รวมทั้งอิสราเอลคันส์ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลที่ได้ออกแถลงการร่วมกันว่า อิสราเอลจะไม่ปล่อยให้เกิดอันตรายต่อประชาชนชาวดรูซในซีเรีย สิ่งนี้ก็คงจะเป็นไปตามนั้นครับ อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่กลุ่มที่จะโจมตีหมู่บ้านชาวดรูซเวลานี้การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป เครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอลบินเข้าไปถึงเขตเมืองดามัสกัสครับ อิสราเอลยังคงจับตาดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มใดๆที่อาจจะโจมตีอิสราเอลรวมทั้งอิสราเอลประกาศจะปกป้องชุมชนชาวดรูซในซีเรีย ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับสวัสดีครับ